ก็สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน <laughs> แหมหายกันไปนานเบย ผมมีอะไรจะบอกด้วยครับ ผมมี ทุย เดี๋ยว ยังกับเฟดเฟ่ ยังกับปลาจิ้งกกทุยไม่ใช่ครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Audiosurf กันนะครับ นี่ก็อยู่กับเพลงกลายเป็นรักนะครับ ก็ ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกัน ก็แผนการซิโลผมที่ผมดองไว้เดี๋ยว ก็น่าจะอาทิตย์หน้าครับ ผมจะเอาลงนะเกือบเดือนแล้วครับ
เพราะฝังใจกับความหลัง
โอ้โหนะครับ
เห็นรักพังไปกี่ครั้ง
ก็อันนี้ถ้าเราจะกดคลิกซ้ายมันก็จะขึ้นปุ่มแบบนี้นะครับ
ไม่มีสิ่งใด
และถ้าคลิกขวา
ฉันรักใครไม่เป็นแล้ว
มันก็ไอตัวสีเทาเนี่ยครับ
แค่ต้องการเอาชนะ
มันจะหายไปครับแต่คะแนนมันลดด้วยครับ
แต่แล้วก็เจอกับเธอ
ลด 700 กว่า
ก็เธอช่างดี
ดี
กับฉัน ทั้งที่ฉันไม่ต้องการต้องคอยพยายามฝืนใจ
ไม่ต้องการ
ที่กำลังจะยอมอ่อนแอและแพ้เธอ
เราไม่ชอบ
ผิดถูกอย่างไรไม่รู้รู้แค่ฉันรักเธอหมดใจ
โอ้ยโอ้ย
คิดร้ายมานานเท่าไรที่เคยตั้งใจ
โอ้โหโอ้โห
ไม่เหลือเลย
โดนไปแล้ว เดี๋ยวให้มันเยอะๆก่อนนะผมค่อยกดให้คุณดูแล้วกัน
ที่เคยเกลียดก็เปลี่ยนเป็นรักเธอไม่รู้ตัวว่ามันหวั่นไหวมากมายตั้งแต่เมื่อไร
วันไว้มากมาย
จากที่เคยเย็นชาก็อ่อนไหววันนี้หัวใจทั้งหมดคือเธอ
ใจ อาจารย์
ทั้งที่ใจอยากจะร้ายฉันก็กลายได้เป็นรัก
โอ้โหนะครับ
ไม่รู้เธอทำได้อย่างไร
อย่าง ไร
เห็นสายตาที่อ่อนหวานฉันก็กลายเป็นอ่อนไหว
ได้เป็นอ่อนไหว
เปลี่ยนฉันให้เป็นอีกคน ก็เธอช่างดีกับฉัน
ไม่ทันไม่เป็นไรครับ
ทั้งที่ฉันไม่ต้องการต้องคอยพยายามฝืนใจ
อุ้ย เริ่มมาเต็มแล้วนี่ครับกดมันก็จะลดไปด้วยครับ
ที่กำลังจะยอมอ่อนแอและแพ้ เธอ
โอ้ย
ผิดถูกอย่างไรไม่รู้รู้แค่ฉันรักเธอหมดใจ
รักเธอหมดใจ
คิดร้ายมานานเท่าไรที่เคยตั้งใจ ไม่เหลือเลย ที่เคยเกลียดก็เปลี่ยนเป็นรักเธอไม่รู้ตัวว่ามันหวั่นไหวมากมายตั้งแต่เมื่อไร
วันไว้
จากที่เคยเย็นช ก็อ่อนไหว วันนี้หัวใจทั้งหมดคือเธอ
แต่แนวแต่แนวอุ้ย โอ้โห ตาลาย
ผิดถูกอย่างไรไม่รู้ รู้แค่ฉันรักเธอหมดใจ คิดร้ายมานานเท่าไรที่เคยตั้งใจ ไม่เหลือเลย ที่เคยเกลียดก็เปลี่ยนเป็นรักเธอ ไม่รู้ตัวว่ามันหวั่นไหวมากมายแต่เมื่อไร
ถุย ไอ้เจ้า
จากที่เคยเย็นชาก็อ่อนไหว วันนี้หัวใจทั้งหมดคือเธอ
ยาฮู ฮ่าฮ่า ทำไมรู้สึกมันน้อยจังนะครับผมว่านะ โอ้โห เฟดไฟยังกับปลาจิ้งโกะทุย เอานะครับ นะครับ นะครับนะครับ วันนี้ก็ เฮ้ยไม่ใช่วันนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะตามไปครับ เกมนี้เลยครับ เกมนี้เลย